โอ้โฮปตรงนั้นมีอะไรด้วยนะ
มีอะไรเหรอ
ในช่องนั้นน่ะ
ฮะ
เอาเลยโฮล่า
ไม่มีอะไรนะ
อ๋อ
ฮะว่าไง
งั้นขอโทษนะอืม
โอ้ย เออ เอ้า
อืม
โอ้ยโอ้ยอ่ะ โอ้ย
เรียบร้อยแล้ว
นาย เอาสร้อยฉันคืนมา โอ้ย โอ้ย โอ้ยโฮล่า นายทำไปทำไมเนี่ย ฮะ
ไหนบอกว่าถอดนิดเดียวไม่เป็นไรไง
นั่นสิ
โอ้ย คุณจะทำอะไรอ่ะ
โอ้ อะไรอ่ะ
นี่โฮป
ฮะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างอะที่โดนหลอกนะ
โดนหลอกหมายหมายความว่าไงอ่ะ
นายนี่มันหลอกง่ายจริงๆด้วยฮะ จะร้องไห้ก็ได้นะ หรือตะโกนออกไปให้ช่วยก็ได้นะช่วยด้วยครับช่วยด้วย
คุณจะทำอะไรกันแน่เนี่ย
ว่าไงนะทำอะไรงั้นเหรอ ก็จะฆ่านายไง
ฮะ
นายไม่เข้าใจอีกเหรอเจ้าเด็กน้อย
ผมอุตส่าห์เชื่อใจคุณนะ
เชื่อใจงั้นเหรอ โลกนี้มีแต่คำหลอกลวงต่างหากล่ะ
คุณเป็นคนเดียวที่ ชวนผมเข้ามาคุยอ่ะ
โฮม นายนี่มันน่าสงสารจริงๆด้วยฮะ <laughs> อย่าพูดให้ขำเลยนะโฮป ที่ฉันพูดไปก็โกหกทั้งนั้นแหละ ฉัน ไม่เคยที่จะสงสารพวกนายแม้แต่นิดเดียวเลยรู้ไหม ก็เพราะสิ่งที่พวกวิญญาณชั่วแบบพวกนายทำมันสวะมากกว่าไง
อ่ะ แต่ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าผมเป็นวิญญาณอะไรเงี้ย
ฮะ
ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะ
ในอนาคตก็ไม่แน่ไง
ชีวิตผมก็อยู่แต่คนเดียวอย่างนี้แหละ โอ้ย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  โอ้ยอ่ะ เจ็บ โอ้ย
นายอยากรู้ใช่ไหมว่าพลังของฉันคืออะไรนะ
คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คุณทำอะไรเนี่ย เจ้านี่เป็นตัวอะไรกันแน่
เอาเป็นว่านะโฮป
โอ้ย ปวดไปทั้งตัวเลย
ฉันล่าพวกนายทุกตัวจบเมื่อไหร่ เราค่อยไปเจอกันในนรกนะ
ฮะ โอ้ย โอ้ย
Welcome to คำสาปในตัวฉัน เรามีเรื่องต้องคุยกันเพียบเลยล่ะ และก็นะ นายเจ้าลองอธิบายซิ ว่าไอ้บ้านั้นเป็นใครกันที่กำลังกลืนกินร่างกายของนายอยู่นะ
เอ้ยถึงแล้วอ่ะอือหือ เฮ้ยทำไมมันโล่งจังเลยไม่มีใครมารับเลยเหรอ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม เฮ้ยไม่มีเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ มีใครอยู่ไหม ทำไมมันเงียบจัง โอ้ยโล่งจังเลย เอ้ยไปไหนกันหมดอ่ะ ไม่มีใครอยู่เลย รถมีไหม ฮัลโหลไม่มี ฮัลโหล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  ไม่มีเลย เขาไปไหนกันหมด พวกเราเอ้ย เราควรรอตรงนี้ไหม รอดีกว่า โอ้ดอกไม้เต็มเอ้ยไม่เหยียบดอกไม้ไม่ได้ หาคนดีกว่า ไม่มีใครเลยว่ะ มีไหมมีไหมมีไหม ไม่มีเลย ไม่มีใครนำทางแย่แล้วหลง ทางนี้เปล่าวะ ถ้าเดินผิดทำไงอ่ะ เฮ้ยหรือทางนี้ อุ้ยขอบคุณโดเนทครับ ขึ้นปะเมื่อกี้ ขึ้นใช่ไหม อันหนึ่งผมอ่านไม่ทันทำไมซีดีไม่อ่านอ่ะ อ๋อไม่ได้พิมพ์ ขอบคุณครับยี่สิบบาท กูดไนท์ขอบคุณมากครับผม เฮ้ยใจเย็นแล้วอ่ะอุ้ยขอบคุณด้วยเนี่ยครับ
อะไรคิดถึงมากลูกกหายไปนานเลยยะมัมมี่รอนานมากทีที
โอ้ยรอนานมากเลยเหรอ comeback ไง comeback เฮ้ยไม่มีใครนำทางอ่ะไปไม่ถูกอ่ะ
เอ๋
เฮ้ย เสียงใครอ่ะ เสียงใครอ่ะ
จ้าเอ๋
เสียงใคร
จ้าเอ๋
ผี เฮ้ยน่ากลัว ไหนอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ
หาให้เจอสิ
เจอละ โถ่ง่าย
ไม่เห็นนะ
ๆใช่เหรอ เห็นยัง
อ๋อใครอะ
เฮ้ย
พัมเหรอ
ฮะพาม
เปลี่ยนไปเยอะเลย
คิดถึงโฮปจังเลย
คือใคร
พัม
คิดถึงผมขอบคุณครับ <laughs> ฮะ
ไม่ใช่พัม
พามคือใครอ่ะแล้วคุณคือใครครับเนี่ย
โฮปเหรอ
ใช่อ่ะอ่ะคุณรู้ชื่อผมได้ไงอ่ะ
โฮป
ใช่
โฮป
ผมชื่อโฮป
คุ้นจัง
เฮ้ยแล้วคุณทำไมผูกผ้าอย่างนั้นอ่ะ
เด็กน้อยของมีกลับมาแล้วเครื่องหมายตัวหนอน
โอ้ขอบคุณครับแปดสิบบาทขอบคุณโดเนททุกคนด้วยนะครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วใช่
โฮปรู้จักแบ็คลิสไหม
แบ็คลิสเหรอเอ่อ ไม่รู้นะ แบ็คลิสคือใครอ่ะ
เออ เออ นี่
ไม่
นายเคยเรียนที่นี่ไหม
เรียนเหรอเพิ่งมาครั้งแรกอ่ะ แล้ว ทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้คนเดียวผมไม่เห็นมีใครอยู่เลย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
นี่ ชุดนี้เอามาจากไหนเหรอ
ชุดนี้เหรอก็ เอ้ยผมก็ใส่ชุดนี้หลายวันนะ
หลายวันคืออะไร
หลายวันคือ คือผมมีอยู่แล้ว
คือ นี่
ว่าไง
ไม่ ไม่มีคน บอกให้มาแกล้งใช่ไหม
อ่ะแกล้งเหรอผมเพิ่งมาครั้งแรกไม่มีเลย
นี่
ว่าไง
ขอลอง แตะหน้า
โอ้ยโอ้แตะแรงนะเนี่ย
มีความรู้สึกด้วย
เฮ้ยคุณเป็นไรเนี่ย
นี่ไม่ใช่ว่า โฮป โฮปนามสกุล
ใช่ผมชื่อโฮป
โฮป เหมือน โฮปไม่ได้ตายไปแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่ได้ตายไปแล้วเหรอ
เออเออผิดคนหรือเปล่าคุณ
ไม่ผิด
ตายเหรอผม
โฮป โฮปตรงหน้าเนี่ยแหละ
ฮะ
ไม่ได้ตายไปแล้วเหรอ
ผมก็อ่ะผมก็อยู่เป็นผู้เป็นคนอยู่นะ เฮ้ยคุณเป็นไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
วัน วันนั้น นายถูกกินต่อหน้าฉันเลยไม่ใช่เหรอ
ฮะ ถูกกินเหรอ ถูกกิน
เป็นต้นเหตุทำให้แบล็คลิสต์ต้อง ขึ้นศาล
ฮะผมผมไปทำอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เรื่องเลยนะผมเพิ่งมาครั้งแรกเลย
จำกล่องใบนี้ได้ไหม รู้จักไหม
กล่องเหรอ ไม่ได้นะ
นายจำอะไรได้บ้างเนี่ย
ผม ผมผมเพิ่งมาครั้งแรกจริง
ครั้งแรก นายรู้ไหม
ๆใช่
นี่มัน พวกฉันเกือบตายได้รู้ไหม ครั้งแรกของนายอะ
ฮะ
โกหกฉันหรือเปล่าเนี่ย
ผมผมมาครั้งแรกจริงๆคุณ
สัญญาในสมองนายมันไม่มีอะไรเลยหรือไง ขอเคาะสักที
ฮะโอ้ยโอ้ยโอ้โห ผมผมจำอะไรไม่ได้นะ ผมเพิ่งมาครั้งแรกจริง
เฉไฉ
ๆจริงๆเลย
ครั้งแรก งั้น
ใช่
ลองตามมาดูเผื่อจะจำอะไรก็ได้มั้ง
ตามเหรอโอเคเฮ้ยว่าแต่คุณชื่ออะไรอ่ะ
นายจำ โอ้ ชื่อฉันก็จำไม่ได้หรอ
ก็ ผมเพิ่งมาครั้งแรกอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ครั้งแรก
โอ้ยทำไงคุณถึงจะเชื่อผมเนี่ย
ถามจริง
จริงๆเลย เอองั้น
มันมีพลังแกล้งคนหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ พลังปลอมตัวหรือเปล่าเนี่ย
ปลอมตัวเหรอผมผมตัวจริงจริงๆเลยเนี่ย
ไม่ แล้วสร้อยหายไปไหน
โฮป ฮะ
โฮปตัวจริงต้องมีสร้อย
สร้อยเหรอผมไม่เคยใส่สร้อยนะ เออมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคุณเล่าให้ผมฟังได้นะ
อ่า เอาไว้ ฉันจะเล่าแล้วกัน ตามมาแล้ว กัน
โอเค แล้วมันโอ้โหทางมันดูไกลนะคุณ คุณยังไม่ตอบผมเลยอ่ะคุณชื่ออะไรอ่ะ
ฉัน ชื่อโฮล่า
โฮล่า
อืม
โอเคผมชื่อโฮปนั่นแหละ
อืม รู้อยู่แล้ว จำได้ดีด้วย
จำได้ดีเลยเหรอ มันมันไกลไหมอ่ะคุณ
อืม อืม ไม่รู้ระดับหนึ่งแล้วกัน
เออ
เออ ตรงนี้ละมั้ง
โอเค
เออ นี่จำไม่ได้เลยเหรอว่า เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว
จำไม่ได้เลยนะ
แล้วไม่มีสร้อยอย่างนี้ จะไม่เป็นอะไรเหรอ
ผิดพลาดทางเทคนิค เนี่ยทุกคนรอไลฟ์กลับมาชัดก่อน เน็ตมันยัง แกว่งๆอยู่แกว่งๆ ฮัลโหล
อืม
เสียงชัดไหม
อ่าฮะ ก็ได้อยู่แหละ
โอเค
นี่ถามจริง
ใช่ ตอบจริงๆด้วย โอ้
ๆตลกนะฉันไม่ได้ยิ้มด้วยเลยนะ ถ้าฉันรู้ว่านายแกล้ง นายตายแน่
เฮ้ย ตายเลยเหรอ
ได้ตายรอบที่สองแน่นะ
ฮะเหรอ โอ้ยเน็ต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 